วันนี้ป๊อปก็เลยอยากมาพูดเรื่อง Shock Sensor อีกค่ะพี่ฝน
อยากจะสาธิตให้ดูว่า Shock Sensor ทำงานยังไง สวัสดีค่ะฝนค่ะ
สวัสดีค่ะ ป๊อปค่ะ วันนี้เราอยู่ในคุณถามเราตอบค่ะ กลับมาอีกแล้วค่ะ กับชุดเดิมและตู้ demo ซ้ำไปยาวๆเลยค่ะ
ซ้ำไปยาวๆมัน
ซ้ำไปยาวๆวันนี้เหรอคะ
ค่ะ วันนี้จะพูดเรื่องอะไรคะ
เราพูดเรื่อง Shock Sensor กันไปไม่กี่คลิป วันนี้ป๊อปก็เลยอยากมาพูดเรื่อง Shock Sensor อีกค่ะพี่ฝน
อยากจะสาธิตให้ดูว่า Shock Sensor ทำงานยังไง
ใช่ค่ะพี่ ฝน
Shock Sensor คืออุปกรณ์ตรวจจับเรื่องอะไรคะ
การสั่นสะเทือนค่ะ ก็คืออะไรสั่นนิดสั่นหน่อยมันก็สะเทือนมันก็
ค่ะ สั่นนิดสั่นหน่อย
สั่นนิดสั่นหน่อยมันก็ร้องแล้วค่ะพี่ฝน
อ่ามันสามารถปรับระดับในเรื่องของการตรวจจับความไวของการสั่นสะเทือนได้ถึงสี่ระดับนะคะ แต่อันนี้เราจะมาสาธิตให้ดูว่ามันทำงานยังไง
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ
เดี๋ยวอันนี้คือใครจะเป็นคนสาธิตเอ่ย
เดี๋ยว
no no
อ่ะปั๊มปั๊มรีโมทไปเปิดปิดเดี๋ยวพี่เป็นคนเคาะเอง
no โอเคค่ะ
เดี๋ยว Shock Sensor คือตัวไหนชี้ให้ดูก่อนเดี๋ยวจะไม่รู้
นี่ค่ะตัวนี้ตัวนี้ค่ะ
ตัวเล็กๆติดตั้งง่ายจริงๆติดตั้งที่ไหนได้บ้างนะ
ตัวเล็กๆค่ะตัว ติดตั้งใช่ไหมคะกระกระจกก็ได้ค่ะที่แบบว่าพื้นบ้านที่เป็นแบบบานฟิก
พื้นกระจก
กระจกบานฟิก
อ่า
หรือว่าไม้ปูนได้หมดค่ะ
ปูนซีเมนต์หรือว่าเหล็กก็ได้ติดตู้เซฟก็ได้
ใช่ ใช่ค่ะ
รัศมีในการตรวจจับก็ขึ้นอยู่กับพื้นผิวที่ติดตั้งนะคะโดยประมาณก็คือประมาณสามเมตรรัศมีโดยประมาณนะคะแล้วแต่พื้นผิว
ใช่ ใช่
ทีนี้เรามาดูการทดสอบดีกว่า
เดี๋ยวบ๊อบ
ดูการทำงาน
เปิดระบบก่อนละกันค่ะ
ค่ะอ่านี่เปิดระบบเรียบร้อยแล้ว
เปิดเรียบร้อยแล้วค่ะ
นะคะเดี๋ยวเราจะทดสอบเรื่องของการสั่นสะเทือนการตรวจจับของ Shock Sensor กันนะคะขออนุญาตเคาะตรงนี้แล้วกันนะคะอืม
โอ้
ตอนนี้ระบบทำงานแล้ว
ร้องแล้วค่ะ Shock Sensor ร้องแล้วเพราะสั่นสะเทือนที่เมื่อกี้พี่ฝนได้เคาะนั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ถ้ามีการสั่นสะเทือนปุ๊บมันก็ร้องตรวจจับเลยค่ะ
นั้นเดี๋ยวขออนุญาตปิดนะคะ
อืมทีนี้พี่เพิ่มเติมนิดนึงนะคะในการทำงานของ Shock Sensor เนี่ยเราก็ขึ้นอยู่กับว่าเราติดตั้งกับอุปกรณ์อะไรซึ่งเราสามารถที่จะเซตให้มันทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงหรือว่าจะให้มันทำงานเฉพาะช่วงเปิดระบบก็ได้แต่ว่าถ้าเป็นการติดที่เป็นกระจกบานฟิกเราอาจจะทำงานเปิดปิดตามความต้องการ
อืม เพราะแบบว่าเวลาเปิดปิดใช่ไหมคะพี่ฝน
ค่ะ ใช่ค่ะวันนี้เราแค่นี้ก่อนเนอะ
ใช่
ค่ะ
ค่ะ ยังไงมีใครสงสัยอะไรคอมเมนต์มาใต้ล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ วันนี้ป๊อปกับพี่ฝนก็ต้องลากันไปก่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ